สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายพาพี่น้องมาเลือกดอกผักกระเทียมเลยค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ยายไปเก็บอีกค่ะ ยายไปเมื่อวานแล้วมันมันค่ำนะค่ะยายก็เลยอั่นบ่ทันได้เฮ็ดยายก็เลยเอาใส่ถุงไว้ยายสิมาแบ่ง ยายเขาก็สิมาแยกมื้อนี้ ไปมื้อนี้ดอกกำลังงามพี่น้องโอ้ยนางเอก ดอกกำลังงามพี่น้องค่ะยายก็เลยสิแยกดอกมันยายสิเอาไว้อั่น ถ้าใส่อ่อมไก่พี่น้องเบิ่งติล่ะ อ้วสวยอยู่ หมู่บ้านบ่ทันได้บานเด้พี่น้องยายเก็บมามื้อนี้มันละบาน บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ ไปหมู่บ้านนี่อั่นพี่น้องค่ะไปสองทุ่มแต่ว่าสองทุ่มอยู่นี่มันบ่ทันได้ค่ำเนาะค่ะเนาะ มัน ไปไปพ้ออั่นพ้อคนไทยนำกันคนอีสานพี่น้องโอ้ย เขาเจ้ามาแต่เมืองไกลๆพู้นค่ะ เขาเจ้าว่าอั่น บ่รู้หม้องดอกมาตาม Google ว่าซั้นพี่น้อง เขาเจ้ามากินข้าวอยู่เมืองยายบัดทีนี้เพิ่นว่าอั่น บ่มีไผบอกเขาเจ้าบ่รู้นั่นนะค่ะ ขับรถมาประมาณ บ่แม่นเป็นชั่วโมงพู้นบ่พี่น้องมาเก็บผักชี แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมากินข้าวอยู่เมืองยายนำนะ เพิ่นก็เลยอั่นลวงเก็บ พ้อเด็กน้อยอั่นเพิ่นเอาลูกมานำน่ะค่ะพี่น้อง พอยายสิกลับบ้านแล้วอั่นยายว่าไปไปเมือนำยายเพิ่นตัวน้อยน้อยส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ก็แล่นมานำยาย แล่นมานำยายแบบเพิ่นบ่ย้านคนเนาะ คนอยู่นี่เพิ่น หรือว่าอั่น แบบว่าพ่อกับแม่เพิ่นพาไปพ้อคนดู๋เนาะคนหลายเพิ่นก็เลยบ่ย้านคนจั่งซี้นะค่ะ มาล้างผักเม้ามอยนำยายเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่แม่นห้าหกโมงแล้วบ่ แฟนยายสิเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ยายก็เลยอั่น มีเวลาล้างผัก ล้างผักอั่นแต่ว่าใบมันยายสิคั้นมื้อนี้ล่ะอั่นใบงามงามยายก็สิแบ่งไว้อั่น ไว้กินกับป่นนำไว้กินกับน้ำพริก ดอกมีแต่ดอกงามพี่น้องแต่ว่าคันไปอีกสองสามมื้อนี่บ่ทันละพี่น้องค่ะมันมันบาน ถุงบักใหญ่หนึ่งเด้ค่ะยายเก็บมา แฟนยายว่าเธอก็เอาอั่น เอาต้นมันติล่ะลกเอาต้นมันไปปลูกไว้ว่าซั้น คันยายมีที่ยายก็สิเอามาอยู่ดอกแบบว่ายายอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมันอยู่รวมกับคนอื่นนะพี่น้อง เอามาปลูกเดี๋ยวอั่นเพิ่นสิว่าเนาะเพราะว่าคันผักอันนี้คันเพิ่นได้ขึ้นแล้วมัน มันสิลามไปเรื่อยนะค่ะ สิลามไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะโอ้ยอ่อนซ้อน คิดฮอดอีแม่ข่อยเด้ คันอีแม่ข่อยนี่ คือสิไปเก็บว่าซั่นดอกนี่ แต่อยู่บ้านเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเด้ค่ะ ยามหลานน้อยบ่อยู่นี่ ไปแต่โคกโลดไปไสละแม่ไปโคกแล้วโทรหาบ่รับจักเทื่อพี่น้องมีแต่ไปโคก ไปโคกไปป่า ผู้เฒ่าเนาะ ไปหาแหนงหน่อไม้ไปหาอิหยังพู้นแหล้ว เว้าถึงแม่นี่พี่น้องค่ะคันรู้ว่ายายสิเมือนี่ ยายมักกินก๋อย เพิ่นก็สิไปหามาไว้โลดเดะพี่น้อง นึ่งก๋อยยายมักมัก มันเป็นอิหยัง ชาติแล้วเป็นก๋อยบ่ <laughs> ชาติแล้วเป็นก๋อยถูกก๋อยกินเนาะพี่น้องเนาะ ก๋อยกินหัวบาดทีนี้ ชาตินี้ยายก็เลยต้องมากินก๋อยเนาะพี่น้องเวรกรรมเนาะกินเพิ่นคืนเนาะพี่น้องเนาะ เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ยายก็จะทำอันนั้น ผักดองเลยวันนี้ไม่ได้นอนง่ายหรอกอันนี้ก็จะสองทุ่มแล้ว ทุ่มกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิกินข้าวกินข้าวแล้วก็สิเบิ่งอัน ทีวีกับแฟนยาย ต้องมีเวลาให้เพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งทีวีแล้วก็จั่งสิมาอั่นจั่งสิมาคั้นส้มผักแล้วยายก็จั่งสิเฮ็ด ห่อข้าวพี่น้อง เออเรื่องห่อข้าวไปเฮ็ดงานเดี๋ยวยายสิมาถ่ายให้เบิ่งอยู่ว่ายายห่อหยังไปกิน เพราะว่าหยังว่าติพี่น้อง ยายสิพยายามกินคลีนตั่วพี่น้องค่ะ อ้วน กินข้าวแล้วลงแข้งลงขานั่นล่ะค่ะ หม้องอื่นยายบ่อันนี้ปานใดดอก ขายายมันใหญ่มาก <laughs> บ่เห็นบ่ถ่ายคลิปมันถ่ายได้แต่ครึ่งโตนั่นค่ะ ส่วนล่างดูไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน ต้นตาลเรียกพี่ ค่ะ ดอกงามบ่ค่ะพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายคิดฮอดหลาน ยามใดล่ะโควิดสิเซา ยายว่าเครื่องบินนี่อาจสิบ่ได้บินฮอดปีหน้าพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถึงเขาเปิดได้ก็สิมาซ่อมแซมมาหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะ กว่าเครื่องบินเขาสิอั่น บินได้ก็สิ สมมุติว่าอีกสามเดือนเขาเปิด อีกสามเดือนทุกอย่างโอเคจั่งซี้ ก็สิซ่อมแซมอิหยังแล้วพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรา บางทีคนเรา เรา เราก็ต้องยอมรับสภาพเนาะพี่น้อง ใน ในเมื่อโรคภัยมันเกิดขึ้นมาแล้ว คันสิมากักตัวจั่งซี้มัน มันเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันต้องหาแบบว่า อยู่ร่วมกันให้ได้จั่งซี้เนาะ กับโรคเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันจั่งซี้เนาะ ใส่ผ้าปิดปากใส่อิหยังล่ะ ยายก็บ่อยากเว้าอีกดอกพี่น้อง แต่ว่าเนาะ อั่น ยายเว้าถึงว่า อั่น อยู่ร่วมกันเนาะ โรคภัยไข้เจ็บผู้คนมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ ในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องหาวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้จั่งซี้เนาะ ก็สิมาปิดประเทศปิดหยังจั่งซี้ไปตลอดมันบ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าแม่เรา เราก็อยากเมือหาเนาะ ยายเป็นลูกสาวคนเดียวพี่น้อง ดีแต่ว่ายายมีลูก มีลูกสาว ลูกสาวเลาเป็นแข้งเป็นขาให้นั่นนะค่ะ แม่ของหลานนี่ล่ะ เป็นแข้งเป็นขาให้ยาย อยู่เมืองไทยก็มีแต่เลานั่นล่ะ เพิ่งเลา เบิ่งตาเบิ่งยาย เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งน้องชาย น้องชายก็บ่เป็นโรคเป็นภัยดอก เลากำลังวัยรุ่น กำลังแวง <laughs> กำลังแล่น เพราะว่าไปแว่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าจั่งหนึ่งเลาก็ดีอยู่ดอก เลาก็หางานเฮ็ดเงินของเลาได้อยู่ พอได้ใช้ บ่ได้เหลือมาบ้านดอก แต่ว่าก็บ่ได้ขอนำเราหลาย เพิ่น เพิ่นไปนำวงดนตรีตั่วค่ะ เป็นมือคีย์บอร์ดตั่ว แต่ว่าก็ได้เล่นแหน่บ่ได้เล่นแหน่ ไปยกเครื่องยกหยังช่วยอาจารย์เพิ่นแหน่ เพิ่นก็ให้ค่าขนมจั่งซี้น่ะค่ะ สิเด้อพี่น้องเด้อ ยายสิเฮ็ดต่อก่อน มาเม้ามอยมื้อนี้ล่ะ คลิปมันสิยาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ อินยายก้มก่อนเด้อ